ตอนนี้ที่เกาหลีอากาศเริ่มหนาวแล้ว คลิปนี้ไอรินจะมาแชร์เคล็ดลับในการใส่เสื้อผ้าให้อุ่นแบบดูไม่พอง นั่นก็คือการใส่เสื้อและกางเกง Heattech ของ Uniqlo ค่ะ ซึ่งไอรีนเนี่ยใช้มามากกว่า 5 ปีแล้ว ผ่านหน้าหนาวเกาหลีอันแสนหนาวมาได้เพราะ Heattech เลยค่ะ ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ อันนี้พูดจากประสบการณ์ส่วนตัวล้วนๆค่ะ โดย Heattech ของ Uniqlo เนี่ยจะมีความอุ่นอยู่ 3 ระดับ 1 ก็คือ Heattech รุ่นบางสำหรับอุณหภูมิตั้งแต่ 5 ถึง 20 องศาเซลเซียส อย่างวันนี้อุณหภูมิ 10 องศาต้นๆ ไอรินใส่เสื้อคอปาดของ Heattech 2 ชั้นค่ะ สังเกตเนาะ อันนี้ชั้นแรกสีฟ้านะคะ ชั้นที่ 2 สีชมพู แล้วก็ชั้นที่ 3 อันเสื้อผ้าฟลีซคล้ายขนแกะค่ะ มันก็ไม่ได้ทำให้ดูเถอะทะนะคะ แล้วก็อุ่นดีด้วย แบบคอกลม ใส่แล้วก็จะแนบเนื้อดีมากเลยค่ะ แบบคอปาด แล้วก็แบบคอเต่า ซึ่งตัวนี้ไอรินรู้สึกว่าใส่แล้วอุ่นดี แต่ว่าอาจจะหาโอกาสใส่ยากหน่อยนึงค่ะ เพราะบางครั้งก็รู้สึกอึดอัดเล็กน้อย ซึ่งช่วงฤดูหนาวเนี่ยไอรินก็จะใส่อย่างนี้ละค่ะ ก็คือมีคอเต่า มีคอปาด บางครั้งใส่คอปาด 2 ชั้น ก็คือทั้งหมดเนี่ยค่ะ ด้านในเนี่ยใส่ไปเลย 3 ชั้นค่ะทำให้อุ่นขึ้นจริงๆ แถมไม่ทำให้ดูพองเลยค่ะแนะนำให้ซื้อไซส์พอดีตัวค่ะ เพราะว่าถ้ามันหลวมมากเกินไปเนี่ยจะกักเก็บความร้อนได้ไม่ดีค่ะ ซึ่งไอรีเนี่ยจะมีทั้งไซส์ S และก็ไซส์ M ค่ะ ไซส์ S เนี่ยให้ใส่ชั้นใน ส่วนไซส์ M เนี่ยเป็นชั้นที่ 2 หรือชั้นที่ 3 ค่ะ รุ่นที่ 2 ก็คือรุ่น Extra Warm ซึ่งทาง Uniqlo บอกว่าอุ่นกว่ารุ่นแรกถึง 1.5 เท่า เหมาะกับอุณหภูมิตั้งแต่ -5 ถึง 15 องศา รุ่นนี้เนี่ยเขาจะผสมผ้าฝ้ายด้วย ใส่แล้วก็ไม่ทำให้ดูพองหรือดูอึดอัดนะคะ 3. Heattech รุ่น Ultra Warm ซึ่ง Uniqlo บอกว่ารุ่นนี้เนี่ยอุ่นกว่ารุ่นแรก 2.25 เท่า แนะนำสำหรับอุณหภูมิตั้งแต่ -20 ถึง -10 องศา ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบ Heattech ทั้ง 3 รุ่นนะคะ รุ่นแรกก็คือรุ่นทั่วไปค่ะ อันนี้ก็คือจะบางๆหน่อยเนาะ สังเกตอันนี้คือรุ่นแรก รุ่นที่ 2 ก็คือเป็นรุ่น Extra Warm อันนี้สังเกตนะคะว่ามันจะมีเป็นเนื้อเหมือนเป็นผ้าฝ้ายอีกหนึ่งชั้นนะคะ ตรงนี้เนาะ อันนี้ก็คือรุ่น Extra Warm ก็จะหนาขึ้นมานิดนึง ส่วนรุ่นที่ 3 ก็คือรุ่น Ultra Warm นะคะ อันนี้ก็คือจะมีลักษณะคล้ายๆเหมือนเป็นขนแกะเล็กน้อยนะคะ เป็นขนๆหน่อยนึงเนาะ อันนี้ก็จะมีความหนามากที่สุดนะเมื่อเทียบกับ 3 รุ่นนะคะ ซึ่งราคาของรุ่นบางก็ถูกสุดเนาะ แล้วก็แพงขึ้นมาเป็นรุ่น Extra Warm และรุ่น Ultra Warm เนี่ยก็คือแพงที่สุดเนาะ ส่วนช่วงขาเนี่ย Uniqlo ก็มีทั้งแบบเป็นกางเกงที่มีเท้าโผล่ออกมา หรือจะเป็นถุงน่องนะคะที่รัดทั้งเท้าเลย ซึ่งไอรีนซื้อมาแต่ถุงน่องนะคะ ก็คือไม่มีเท้าโผล่ออกมา ซื้อมา 2 รุ่นนะคะ ก็คือเป็นรุ่น Heattech รุ่นปกตินะคะ ก็คือรุ่นนี้จะค่อนข้างบางหน่อยเนาะ แต่ว่าก็สามารถทำให้อุ่นได้เหมือนกัน แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะคะ ก็คือรุ่น Extra Warm ที่ความหนาระดับ 2 ค่ะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นลักษณะมีขนขนสังเกตนะคะ มีขนขนอยู่นะ จะทำให้อุ่นขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเนาะ ซึ่ง Heattech เนี่ยนอกจากจะหาซื้อได้ที่ยี่ห้อ Uniqlo แล้ว ยังสามารถหาซื้อได้ที่ยี่ห้ออื่นด้วยนะคะไอรินไปเห็นที่ยี่ห้อ Top 10 นะคะ คนเกาหลีเขาเรียกว่าเป็นแบรนด์ Uniqlo เกาหลีค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะไอรีนเห็นเขาขายซื้อ 1 แถม 1 อยู่ค่ะ เป็นช่วงจัดโปรเนาะ บางรุ่นก็ราคาพอๆกับ Uniqlo แต่ว่าซื้อ 1 ชิ้นแถม 1 ชิ้นค่ะ แต่ว่าไอรีนไม่เคยใช้ยี่ห้อนี้ค่ะ ก็เลยไม่สามารถเปรียบเทียบให้ได้ว่ายี่ห้อไหนอุ่นกว่า หรือว่ามันเหมือนกัน แต่ก็ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการประหยัดงบนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเทคนิคในการใส่เสื้อผ้าให้อุ่นในช่วงฤดูหนาววิธีอื่น คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ